คำดำรัสพ่อสยามนามเจ้าตาก ครั้งแผ่นดินเคยทุกข์ยากศึกกรุงศรี ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยมี สถาปนาธนบุรีเป็นนคร ทรงทำนุบำรุงพระศาสนา ให้ประชาร่มเย็นเช่นกาลก่อน ถ้อยแถลงผ่านฟากฟ้าเวลาจร เป็นบทกลอนสอนจิตให้คิดตาม ศาสนาคงอยู่คู่กษัตริย์ แผ่นดินธรรมคงอยู่คู่สยาม ให้อาณาประชาราษฎร์ทั้งชีพราหมณ์ ทุกเขตคามชาวสยามได้ร่มเย็น อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา